อกคงเอกคงเน็ตไอดอลเน็ต
หล่อเกิน
อันอันนี้เอกคงเอกคงทำ
ไอดอล
เอกคุงไม่รู้จักเอกชัย
สีผมใหม่เนาะ <laughs>
เออบัตรบัตร
เหรอ
ผมพันวงศ์เนี่ยพัน
อื
วันนี้
เดิมวงแบบ
ม
วันนี้เอกคงจะพาไปดูหนังนะคะ
พันเดิมวงแล้วฮานะคือว่า
ไหนพาไปดูหนัง
พาไปดูหนังหน่อย พาไปดูหนังหน่อย
เขาจะเสียกันยังไงผมจะขนาดนั้น
เข้ากล้องเลยดิเข้ากล้องเลยดิ
นะ ไหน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 
ผมมัธยมแรกเนี่ยผมยาวผมน่ะ
เออ
พันเดิมวง
เหรอ
สองสี่กำลังแล้วสอง
อื ม
แกไปโดนรุ่นสิบ
เขาฉายเรื่องอะไรวันนี้เขาฉายเรื่องอะไร
ไปเดินดูเนี่ย
มัน เหรอ แล้วเขาฉายเรื่องอะไรกันวันเนี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่แอร์นะ
เหรอ
แอร์นี่แอร์เขาเดือดเทรนเนอร์เขา
<laughs>
จะถ่ายก็เดี๋ยว คนใช้นนนี่เขาหยิบมา
เอมมารัสเซล
อืม
ถ้ามีสองอย่าเพิ่งโดน
ใช่ไหม
อุ๊ยมันมืดอะพลอย
ตัว ไม่ถามว่า
อืม
ก่อนที่จะไปต่อ
คุณแม่ผมจริงป่ะ
อุ๊ยทำไมมืดจังเลยอ่ะ
ฉันมีคำถามหนึ่ง
อันนี้ก็คือเป็นอากาศเนแล้วเมื่อกี้นะ
ก๊อกหรือว่า
เนาะ
นั่งอยู่เมียตั้งครรภ์เนี่ย
เรามาตรงนี้กันหน่อยสิ
แล้วใครอยู่ตรงนั้นอ่ะใครอยู่ตรงนั้นอ่ะ
มันผสมฟลูออไรด์ลงไปเอามาจากนาซี
ฮะ วันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันมืดอะ
เดี๋ยวกูส่องไฟก่อน
มันมืดอะเปิดไฟได้ไหม
ใช่ก็เห็นเห็นกันอยู่ แต่ให้เธอมาดูที่แพนด้ายังไง
เราเราต้องใช้อืม
แล้วไป
โอเค
เออนี่นี่นี่
มีอะไรจะว่า
ไฟออโต้นะคะ
เออออโต้
<laughs> ใช้ไฟออโต้
ใครอยู่นู่นน่ะใครอยู่นู่นน่ะ
ไม่มีผีเราตกใจแล้วปะ
ฉันก็คิดอย่างนั้น
พี่รักพี่รักเดินนำ
เนี่ยองค์การกาชาดเนี่ยว่าตั๊ก
ห้าปีมาแล้วที่ฉันแฝงตัวอยู่ในบริษัทพยายามหาว่าพวกเขาทำอะไร
เขารู้จักผม เดี๋ยว ผมจะรู้เลย
แล้วอาทิตย์ก่อน
ดูโดนเกงนะเกงม้าแต่วัน
ฉันเห็นนี่
นี่เจเจขับเดี๋ยวใส่ทับเลย
อ๋อใส่เจเจโอเคโชว์กางเกงใหม่
รายงานสั่งซื้อตู้สินค้าขนาดใหญ่ถูกส่งจากที่นี่ไป
ไม่มีเราใส่เยอะ
อ่ะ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 โอเคโอเค
สำนักงานใหญ่ที่ฮ่องกงมันมีเหตุผลเพราะเราไม่จำเป็นต้องขนส่งอะไรเลย
ก่อนนะ
แล้วไงต่อ แล้วก็ปุ้ม
ว่า ขา
พอเสียงของ
อ่าจะใส่กางเกงใหม่นะคะโอเคค่ะอ่าใส่โชว์ซะหน่อยโอเคโหสีเดียวกับสีหัวเลยอ่ะ
ทางอาคารไปตั้งครึ่งหนึ่งแต่ฉันก็ได้แอบส่องพวกคนที่น่าสงสัยที่อยู่ในบังเกอร์เป็นพวกที่น่าสงสัยแบบ
สีเดียวกับสีหัวเลยนะเนี่ย
เออหล่อแล้วหล่อแล้ว
หล่อแล้วหล่อแล้วเดินตรงไปเลยค่ะโอ้โห
นั่งเลยเดี๋ยวถามว่า
กางเกงใหม่สีผมใหม่
นี่
ผมต้องไปโซน
กับหนังกลางแปลงวันนี้
อาคารโซนของโซนมาสาว
นี่คือวิสกี้ single malt คัตสึโนริใช่นายเก็บไว้สังเกต
ยังไม่ไรอ่ะ ปืนคุงนะขาวๆอ่ะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
คุณ มันเป็นของขวัญจากซาร่า
ไม่ตายใช่ไหม
ซาร่านี่ใคร
เออแต่แต่รู้ไหมเขาไม่ตาย
เขาเป็นเมียฉันเอง เออเธอตายแล้ว
ไม่ชอบเหรอเธอไม่ชอบดูหนังกลางแปลงเหรอ
อ๋อแล้ว คุณเทพเนี่ยโอ้โหกินเบียร์มากเลย
เฮ้ยอย่าโชว์อย่าโชว์
โอ้อย่าโชว์อย่าโชว์เดี๋ยวเดี๋ยว
แค่นี้ก็บ้าแล้ว
เดี๋ยวเขาปิดช่อง
ซีดี